เทศบาลตำบลทับมาจังหวัดระยองจัดกิจกรรม Big Cleaning Day บำเพ็ญสาธารณประโยชน์และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณสนามกีฬาบ้านขนาบตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ Big Cleaning Day ในโครงการสนับสนุนศูนย์พระมหาชนกเทศบาลตำบลทับมาประจำปีงบประมาณ 2567 มีผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลผู้นำชุมชนพนักงานเทศบาลและประชาชนในตำบลทับมา รวมทั้งครูนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดทับมาและจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร. จำนวน 150 คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดขยะล้างห้องน้ำภายในสนามกีฬาบ้านขนาบถูกประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสร้างจิตสำนึกและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อส่งเสริมจิตสำนึกด้านคุณธรรมร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567